ครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับทำขึ้นเพื่อ ความบันเทิงให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ งดดราม่าโลกสวยนะครับ ถ้าไม่อยากดูก็กดออกไปเลยนะครับ ติดตามไปนะครับ สวัสดีครับ คนชอบนกครับผม วันนี้เราจะไปอัปเดตดู นะครับ ลูกนกสวยๆนะครับ เพื่อ ว่าจะมันจะโตขนาดไหนนะครับ ตอนแรกยังแดงๆอยู่นะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ชม อีกสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ ดูเรื่อยๆนกว่า การเติบโตของเขาเป็นยังไงนะครับ ติดตามนะครับ ครับวันนี้เราก็ได้มา รีวิวนกนะครับขนเริ่ม ออกแล้วครับ ตัวนี้ก็ตัวเล็ก นะครับน้องนกสวยๆนะครับ สีเหลืองสีนี่เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ นี่นะครับ สวยนะครับห้าตัวนะครับ ก็ แม่มาดูอยู่ นะครับ น้องนกห้าตัวนะครับ นี่เป็น เลิฟเบิร์ด ขนกำลังจะเริ่มออก นะครับ เลิฟเบิร์ดสองตัวมีสองตัว นะครับ ตัวนี้มันดูยากบอกว่ามีอีกตัวนึง นะครับ ดูไม่ได้นะครับ พ่อแม่เขา คอกนี้ก็ไข่นะครับ มีไข่มีลูกด้วยเนี่ย แต่ลูกมีลูกแดงๆด้วย นะครับ ก็นี่คือพ่อแม่เขา นะครับ มาอัปเดตให้ชมนะครับ นกมันเริ่มจะออกไข่แล้ว นี่นะครับหมอบ หมอบไข่อยู่ เป็นนกคุ้มอเมริกานะครับ หมอบไข่ ไม่ออกจากรังเลย